สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ขอนำเสนอ แบบทดสอบภาษาไทยชุดที่หนึ่ง สาระที่หนึ่งการอ่านมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน เราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับนักเรียน ข้อที่หนึ่ง อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม อ้าวนักเรียนอ่านข้อความพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ คนโบราณไม่กินทิ้งกินขว้าง เมื่อกับข้าวเหลือ ก็จะเก็บไว้กินมื้อต่อไป หรือบางครั้งจะนำอาหารมาผสมนู่นผสมนี่เพิ่มเติม จนได้อาหารจานใหม่ที่น่ารับประทาน เช่นแกงฮก คำถามนะครับ คำที่ตัวอักษรสีแดงมีความหมายสอดคล้องกับข้อใด อ้าว ตัวอักษรสีแดงคือไม่กินทิ้งกินขว้างนะครับ ไปดูตัวเลือกกันนะครับ ตัวเลือกข้อที่หนึ่ง การปรุงอาหาร ข้อสอง การถนอมอาหาร ข้อสาม การรู้คุณค่าของอาหาร ข้อสี่ การเลือกรับประทานอาหาร นักเรียนมีเวลาคิดนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ แต่ถ้าใครคิดช้านะครับ ก็อาจจะคิดมากกว่านี้ได้นะครับ ใครเสร็จก่อนก็ถือว่าเก่งมากนะครับ ถ้าใครคิดไม่ทันก็กดหยุดก่อนที่จะดูเฉลยนะครับ อ้าว ข้อที่หนึ่งครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ ตอบข้อสามนะครับ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะครับ ข้อสามบอกว่าการรู้คุณค่าอาหาร เพราะว่าของทุกอย่างมีค่าเสมอนะครับ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับนักเรียน อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม อ่านพร้อมกันเช่นเดิมนะครับ วินัยเป็นพนักงานที่ทำงานเก่งและขยันขันแข็ง ไม่อู้งานเหมือนเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ จากข้อความนะครับ คำที่ตัวอักษรสีแดง คือคำว่าไม่อู้งานนั่นเอง มีความหมายสอดคล้องกับการกระทำ ในข้อใดนะครับ เราไปดูตัวเลือกกันนะครับนักเรียน ไม่อู้งานข้อหนึ่ง มาลีให้เพื่อนทำงานแทน ข้อสอง เดชาทำงานจนเสร็จจึงพัก ข้อสาม อาลีรีบกลับบ้านก่อนเวลา ข้อสี่ สมศักดิ์งีบหลับขณะทำงาน อ้าว นักเรียนคิดได้เลยนะครับ อ้าวคิดแล้วนะครับไปดูคำตอบกับครูเจมส์นะครับนักเรียน อ่าครูเจมส์ขอเฉลยข้อที่สองถูกนะครับเพราะว่าไม่อู้งานเนี่ยหมายถึงการตั้งใจทำงานจนเสร็จซึ่งสอดคล้องกับการกระทำของเดชานะครับ อ้าวการอู้งานเป็นสิ่งไม่ดีนะครับนักเรียนต้องไม่อู้งานนะครับต่อไปไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม อ่านข้อความแล้วตอบคำถามวันนี้อ่านเยอะหน่อยนะครับนักเรียนฝึกอ่านไปในตัวนะครับอ่านพร้อมครูเจมส์ไปเลยนะครับ วีนาบอกว่าเธอเข้าไปดูการสาธิตทำขนมต้มแล้วหรือยัง ธิดาตอบว่า ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยจ้ะสถานที่คับแคบและนักเรียนเข้าไปดูพร้อมกันหลายคน กลัวติดโควิด จากบทสนทนานะครับ คำที่ตัวอักษรสีแดงคือคำว่าสาธิตมีความหมายสอดคล้องกับข้อใดนะครับ อ้าวไปดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ป้าสอนให้มานีทำกระทง ข้อสองแม่บอกวิธีการเย็บผ้าให้ลูกสาว ข้อสามพ่อให้มานะช่วยปลูกต้นไม้ในสวน ข้อสี่ ลุงสานตะกร้าให้หลานดูเป็นตัวอย่าง อ้าวนักเรียนคิดได้เลยนะครับ ใครคิดเสร็จแล้วถือว่าเก่งมากนะครับใครยังไม่เสร็จก็ลองคิดต่อไปนะครับจนกว่าเวลาจะหมดนะครับอ้าวตอนนี้ครูเจมส์ขอเฉลยก่อนนะครับนักเรียน อ้าวเฉลยข้อสี่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสาธิตเนี่ยเป็นการแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งสอดคล้องกับข้อสี่นะครับลุงสานตะกร้าให้หลานดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ ต่อไป ไปข้อที่สี่กันดีกว่า ข้อที่สี่นะครับ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามอีกเช่นเคยนะครับ อ้าวฝึกอ่านกันในตัวเลยนะครับนักเรียน ขณะแก้วรอรถไฟเพื่อไปเยี่ยมคุณตาที่ต่างจังหวัด แก้วสังเกตเห็นว่ามีผู้โดยสารค่อนข้างบางตาเนื่องจากเป็นรถไฟในช่วงสายและไม่ใช่ช่วงเทศกาลสำคัญ จากข้อความคำที่ตัวอักษรสีแดงคือคำว่าบางตานะครับมีความหมายสอดคล้องกับข้อใด เราไปดูตัวเลือกกันเลยนะครับนักเรียนชินแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกมากคนเข้าชมจนแน่น ข้อสองปีนี้มะม่วงที่บ้านฉันมีผลดกกว่าทุกปี ข้อสามวันเสาร์นี้มีคนมาเดินตลาดนัดไม่กี่คน ข้อสี่ถนนสายนี้รถติดจนเคลื่อนไปได้ทีละนิด อ้าวนักเรียนนะครับอ่านข้อความแล้วตีความหมายคำว่าบางตานะครับคืออะไรนะครับใครตอบได้แล้วเก่งมากนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็คิดก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูเฉลยนะครับ อ่าครูเจมส์ขอเฉลยข้อที่สี่นะครับ เฉลยข้อสามถูกนะครับวันเสาร์นี้มีคนมาเดินตลาดนัดไม่กี่คนแสดงว่ามีจำนวนน้อยกว่าที่ผ่านมา ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่าบางตาคือน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ อ้าวผ่านไปแล้วสี่ข้อนะครับนักเรียน เราไปข้อที่ห้ากันเลยนะครับนักเรียน ข้อที่ห้านะครับ อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม อ้าวอ่านพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนนัดพบกันใกล้เที่ยง แต่เขามาตั้งแต่ไก่โฮ จึงต้องนั่งคอยคนอื่นๆอยู่หลายชั่วโมง จากข้อความข้อใดมีความหมายสอดคล้องกับคำที่ตัวอักษรสีแดง คือคำว่าไก่โฮนะครับ ไปดูตัวเลือกกันนะครับนักเรียน ข้อที่หนึ่ง มาลีตื่นนอนแต่เช้าตรู่เพื่อไปทำบุญที่วัด สอง ธิดาไม่สบายจึงนอนตื่นสาย สาม ยาดานอนดึกจึงตื่นเกือบเที่ยงวัน ข้อสี่ ใบตองดูละครกว่าจะเข้านอนเกือบเที่ยงคืน อ้าวไก่โฮนะครับ ไก่โฮคือข้อไหนดีนักเรียนคิดนะครับ ใครคิดได้แล้วเก่งมากนะครับ ถ้าคิดไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ อ้าวคำตอบคือข้อที่หนึ่งถูกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไก่โฮหมายถึงเวลารุ่งสางก่อนเวลา ซึ่งคำว่าเช้าตรู่นะครับ ในประโยคที่กำหนดมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า ไก่โฮนั่นเองนะครับ อ้าวต่อไปไปข้อที่หกกันดีกว่า อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อที่หกถึงเจ็ดนะครับนักเรียน อ่านพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันสงกรานต์นอกเหนือจากการเล่นน้ำก็คือ การดูขบวนแห่ที่หลายคนตั้งตารอกันมากที่สุด คือขบวนแห่นางสงกรานต์ ขบวนแห่แต่ละขบวนตกแต่งอย่างสวยงาม หนูอิ่มกับหนูเอมเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนาน และเดินกลับบ้านพร้อมด้วยรอยยิ้ม อ้าว ไปดูข้อที่หกกันนะครับ คำถามว่าอะไรครับ จากข้อความคำที่ตัวอักษรสีแดงคือคำว่าตั้งตารอนะครับ มีความหมายตรงกับข้อใด เราไปดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อที่หนึ่งมุ่งมั่น ข้อที่สอง จริงจัง ข้อที่สามเฝ้าคอย ข้อที่สี่เตรียมพร้อม อ้าว นักเรียนนะครับ ตั้งตารอหมายความว่าอะไรนะครับ คิดนะครับ ถ้าใครคิดได้แล้วถือว่าเก่งมากนะครับ ถ้าคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวครูเจมส์เฉลยนะครับ อ้าว ไปดูเฉลยกับครูเจมส์เลยนะครับ ครูเจมส์เฉลยข้อที่สามเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตั้งตารอหมายถึงรอคอย เฝ้าคอย คอยอยู่ ซึ่งสอดคล้องกับข้อความดังกล่าวนั่นเอง อ้าว ต่อไปไปข้อที่เจ็ดนะครับ ใช้ข้อความเดิมนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นเราไปดูคำถามข้อที่เจ็ดกันเลย จากข้อความคำที่ตัวอักษรสีแดง คือคำว่าเดินกลับบ้านพร้อมด้วยรอยยิ้ม มีความหมายตรงกับข้อใด อ้าวไปดูตัวเลือกกันนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนิ่มหัวเราะตลกที่แสดงบนเวที สอง นิดประหลาดใจที่ได้รับของขวัญ สาม หน่อยอ่านการ์ตูนอย่างเพลิดเพลิน สี่ น้อยมีความสุขที่เพื่อนรักมาเล่นด้วย อ้าวข้อนี้จะยากนิดนึงนะครับนักเรียนแต่ไม่เกินความสามารถของนักเรียนอยู่แล้ว อ้าวใครคิดได้แล้วเก่งมากเลยครับถ้าคิดไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับนักเรียน เฉลยข้อที่สี่นะครับ เป็นความรู้สึกที่มีความสุขนะครับเช่นเดียวกันกับความสุขของน้อยที่มีเพื่อนรักมาเล่นด้วยนะครับ เดินด้วยรอยยิ้มเลยนะครับ ต่อไปไปข้อที่แปดนะครับนักเรียน ข้อที่แปดอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม อ้าวอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับบ้านในชนบทมักจะปลูกต้นไผ่ทำเป็นรั้วบ้านเพราะไม้ไผ่มีหนามป้องกันขโมยได้ดีบ้านเมืองในสมัยโบราณนั้นยังไม่มีกำแพงเขาก็ปลูกต้นไผ่ไว้ทำรั้ว อ้าวไปดูคำถามนะครับเหตุใดบ้านในสมัยโบราณจึงต้องใช้ต้นไผ่ทำรั้ว ไปดูตัวเลือกกันเลยนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งสมัยก่อนมีต้นไผ่จำนวนมาก สอง ใช้ป้องกันขโมยได้เพราะต้นไผ่มีหนาม สาม ใช้ต้นไผ่ทำรั้วบ้านทำให้บ้านดูสวยงาม ข้อสี่คนในชนบทนิยมปลูกต้นไผ่เพราะต้นไผ่หาง่าย อ้าวไปดูเหตุผลนะครับทำไมจึงปลูกต้นไผ่นะครับ ใครคิดได้แล้วเก่งมากนะครับถ้าคิดไม่ได้ก็กดหยุดไว้ก่อนค่อยๆคิดนะครับแต่ตอนนี้ครูเจมส์ขอเฉลยก่อนนะครับนักเรียน เฉลยข้อสองถูกนะครับนักเรียนเพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นเหตุผลที่ปรากฏในข้อความคือบ้านในชนบทมักจะปลูกต้นไผ่ทำเป็นรั้วบ้านเพราะไม้ไผ่มีหนามป้องกันขโมยได้ดี เราไปต่อข้อที่เก้ากันเลยนะครับนักเรียน ข้อที่เก้าอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม อ่านพร้อมครูเจมส์เลยนะครับขับรถดีมีวินัย ดื่มไม่ขับไปกลับปลอดภัย เทศกาลวันหยุดสงกรานต์กำลังวนกลับมาอีกครั้ง หลายคนวางแผนเดินทางไกลท่องเที่ยว ฉลองวันสงกรานต์ด้วยการสาดน้ำคลายร้อนการจราจรทุกเส้นทางจะคับคั่งมากกว่าปกติ ดังนั้นผู้ขับขี่ต้องไม่ประมาทโดยคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ คำถามนะครับ ข้อใดเป็นคำถามเชิงเหตุผลที่จะหาคำตอบได้จากข้อความนี้ อ้าวเราไปดูตัวเลือกกันเลยนะครับคำถามเชิงเหตุผลนะครับ ข้อหนึ่งเทศกาลสงกรานต์เราจะต้องทำอะไรบ้าง ข้อสองในช่วงสงกรานต์เราควรไปท่องเที่ยวที่ใดบ้าง ข้อสามเหตุใดการขับรถในช่วงสงกรานต์จึงต้องไม่ประมาท ข้อสี่การท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ควรปฏิบัติตนอย่างไร อ้าวสี่ข้อนะครับข้อนี้โจทย์จะยาวนิดนึงคำตอบจะยาวนิดนึงนะครับนักเรียนค่อยๆคิดนะครับ อ้าวใครคิดได้แล้วเก่งมากนะครับถ้าคิดไม่ได้ก็กดหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งดูเฉลยนะครับแต่ตอนนี้ครูเจมส์ขอเฉลยก่อนนะครับ อ้าวครูเจมส์เฉลยข้อที่สามนะครับเหตุผลว่าอะไรครับ ข้อที่สามเป็นคำถามเชิงเหตุผลและหาคำตอบได้จากข้อความที่กล่าวถึงการจราจรทุกเส้นทางจะคับคั่งมากกว่าปกติ ดังนั้นผู้ขับขี่ต้องไม่ประมาทและไม่ควรดื่มแล้วขับโดยคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำว่าเหตุใดเพราะอะไรนะครับเป็นการถามเชิงเหตุผลนะครับต้องหาคำตอบให้ได้นะครับนักเรียน อ้าวเราไปข้อสุดท้ายกันเลยนะครับทุกคนตั้งใจทำเก่งมากเลยนะครับ ข้อที่สิบอ่านข้อความแล้วตอบคำถามนะครับ อ้าวอ่านไปพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ คนโบราณถือว่างาเป็นยาอายุวัฒนะที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายทำให้แข็งแรงต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้แต่บางคนว่าถ้าเป็นยาอายุวัฒนะกินแล้วจะไม่ตายง่าย อ้าวไปดูคำถามนะครับจากข้อความคำที่ตัวอักษรสีแดงมีความหมายตรงกับข้อใด คือคำว่ายาอายุวัฒนะนะครับ เราไปดูตัวเลือกกันเลยนะครับนักเรียน ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับสิ่งที่ทำให้ดูอ่อนกว่าวัย สองสิ่งที่ทำให้มีชีวิตยืนยาว สามสิ่งที่ทำให้ใบหน้าสวยงาม สี่สิ่งที่ทำให้ร่างกายไม่มีโรคนะครับอ้าว นักเรียนคนใดคิดได้ถือว่าเก่งมากนะครับยาอายุวัฒนะนะครับมีความหมายตรงกับอะไรนะครับ ถ้าใครคิดได้เก่งมากถ้าคิดไม่ได้ก็กดหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งดูเฉลยนะครับแต่ตอนนี้ครูเจมส์ต้องขอดูเฉลยก่อนนะครับเปิดเฉลยก่อนนะครับเพื่อให้นักเรียนได้รู้นะครับ อ้าวเฉลยข้อสองถูกนะครับ สิ่งที่ทำให้มีชีวิตยืนยาวเพราะอะไรครับเพราะวัฒนะหมายความว่าความเจริญงอกงามดังนั้นคำว่ายาอายุวัฒนะตามข้อความกล่าวว่ากินแล้วไม่ตายง่ายจึงหมายถึงยาที่ทำให้อายุยืนซึ่งสอดคล้องกับตัวเลือกที่ว่าสิ่งที่ทำให้มีชีวิตยืนยาว อ้าวใครตอบถูกเก่งมากนะครับใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูเจมส์ก็จะมีแบบฝึกภาษาไทยแบบทดสอบชุดต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สิบ ข้อนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เราไปดูช่องทางการติดตามนะครับ เราสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามให้ครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับ ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูเจมส์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ